ต้นครับคุณต้น
สวัสดีครับอาจารย์ทั้งสองครับสวัสดีครับ
เชิญครับ
ครับผมผมจะรบกวนสอบถามว่าไอ้ที่ที่เป็นข่าวทุกวันเนี้ยฮะไอ้ที่ว่าค่าอะไรนะค่าบอลโลกอะฮะค่าลิขสิทธิ์อะที่ว่า
อืม
หนึ่งพันหกร้อยล้านอะนะครับที่มันเป็นกลมๆอะนะครับ
อืม ครับ
อาจารย์ที่บอกว่าจะต้องหาคนมาช่วยจ่ายนู่นนี่อาจารย์คิดว่ามันมันจำเป็นไหมถ้าถ้าไม่ได้ดูเอาเงินไอ้พันหกร้อยล้านนี่ไปทำอย่างอื่นอาจารย์คิดคิดว่าจะจะเกิดประโยชน์กับไหม
คนละเรื่องกันน่ะเงินพันหกร้อยล้านก็พันหกร้อยล้านไม่ใช่เอาเงินไปทำอย่างอื่นไม่ใช่คนละเรื่องกัน ไอ้นี่เขาจะเอามาทำแบบดูบอลถ้าไม่ดูบอลก็ไม่ต้องจ่ายจะจะเอาเงินตรงนั้นไป
เปล่าเปล่าผมผมเข้าใจผม เข้า เข้าใจว่าคนละเรื่องแต่แต่เข้าใจว่าคนละเรื่องนะแต่ว่าหมาย
เออมันคนละเรื่องแล้วคุณจะไปถอถ้าไม่เอาเงินพันหกร้อยไปทำอย่างอื่นดีกว่ามันก็มีเรื่องทำอย่างอื่นอยู่แล้วคุณอย่างอื่นก็ใช้เงินตรงอื่นไป
อ๋อเหรอ
เออมันไม่ใช่เงินได้ฟรีนี่มันเป็นเงินที่มันมีที่มาที่ไปทั้งนั้นน่ะ
โอ้ครับครับครับ
ใช่ไหมคุณจะบอกว่าถ้าเกิดไม่ใช้ตรงนี้ไม่ใช้ตรงนั้นดีไหมมันไม่ใช่เงินของคุณคุณจะไปทำคิดอย่างนั้นได้ไงเรา
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมสมมติผมสมมติเขาเขาเข้าใจว่าไอ้บางส่วนมันมาจากภาษีใช่ไหมฮะมันไอ้ภาษีผมต้องภาษี
ไม่ใช่ไม่มีภาษีอะไรเลยพี่มั่วแล้ว
เอาเหรอฮะเอาเอา
เออมันมาจากภาษีที่ไหนล่ะ
เอาเหรอผมเข้าใจเออแล้วมาแล้วมาจากไหนครับอาจารย์ถ้าไม่ได้มาจากภาษี
ไอ้กองทุนนั้นน่ะเก็บเงินจากไอ้บริษัทที่ทำทีวีดิจิตอล
อ๋อครับครับครับ
ไอ้ที่เหลือเนี่ยมันจะเอกชนลงมันก็เป็นต้นทุนของเอกชนเขา
ครับครับ
เอกชนเขาบริจาคอ่ะพูดง่ายๆอ่ะ
ครับ
มันไม่ได้เงินของคุณเงินของผมเลย
เอาเหรอ
เออ
ก็ผมไม่ได้บอกผมไม่ได้บอกว่าเงินของผมผมสมมุติผมสมมุติแล้วเอาไปทำอย่างอื่น
ไม่ใช่ก็คือต้องเข้าใจก่อนว่ามันไม่ได้มาจากภาษีภาษาอะไรของคุณเลย
อ๋อผมไม่ได้บอกว่ามาจากภาษี
ยกเว้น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 รัฐบาล ยกเว้นรัฐบาลเป็นคนจ่าย
ผม ผมไม่ได้บอกว่ามาจากภาษีหรือมาจากอะไรผมผมบอกว่าเอาไปทำอย่างอื่นจะเกิดประโยชน์กว่าไหมอาจารย์ต้องต้องเข้าประเด็นตรงนี้ครับ
อ้าวมันก็เกิดประโยชน์คนละอย่างกัน คนเขาดูบอลมันก็เกิดกิจกรรมในระบบเศรษฐกิจมันก็เกิดประโยชน์การค้าการขาย
อ๋อครับครับแล้วตอนนี้ถ้าถ้าไม่ถ้าถ้าไม่มีบอลก็ไม่เกิดการค้าการขายแล้วอาจารย์นะงั้น
เออ อ้าวก็อย่างก็มันก็เกิดการค้าการขายแต่มันมากกว่าเป็นเทศกาลก็เหมือนคุณอยู่ดีอยู่
อ๋อเหรอฮะเออผมผมเข้าใจว่า
ต่างคนต่างอยู่บ้านเฉยๆไม่ไปเที่ยวนะ
อ๋อครับครับผมก็จะเห็นบอกว่ามีบอลแล้วถึงเกิดการค้าอย่างนั้นที่ผ่านมาไม่มีบอลก็ไม่มีการค้าการขายนะ
มีสิครับแต่ว่ามันต้องมากกว่าก็เหมือนเทศกาลไปเที่ยวแห่กันไปเที่ยวไม่เห็นเหรอ
อ๋อครับครับ
คนก็เที่ยวอยู่แล้วใช่ไหม
ครับครับ
แต่มันเที่ยวมากขึ้นมา
อ๋อครับ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ
เออเขาก็คุณกินอยู่แล้วใช่ไหม
อะไรนะครับ
ปกติคุณก็กินข้าวกินปลาอะไรอยู่แล้วเป็นปกติใช่ไหม
ครับครับครับใช่ใช่ฮะยังก็ยังยังทานข้าวทาน
เอาแล้วแต่มันมีงานเลี้ยงเอามันมีงานเลี้ยงงานงานโอ้โหคนมากันเยอะแยะคุณจ่ายเพิ่มไหม
ก็ผมผมก็คงจ่ายเท่าเดิมฮะแต่ว่าอาจจะไปที่อื่นไปจุดจุดที่รวมตัว
ไม่อย่างคุณออกไปกินนอกบ้านคุณจะจ่ายเท่าเดิมได้ยังไง
ก็ก็ผมกินเท่าเดิมอาจารย์
ไม่ใช่คุณไม่เข้าใจ สมมุติว่าคุณอยู่บ้านเนี่ยกินทุกวันเอาซื้อกับข้าวตลาดเอากินแล้ววันหนึ่งเนี่ยเฮ้ยมันมีงานคุณออกไปก็ไปซื้อของซื้อของในตลาดเยอะแยะผิดจากปกติมันเป็นแบบนั้นคุณไม่เคยเที่ยวเลยเหรอในชีวิต
ครับ หมายถึงเที่ยวเที่ยวงานบอลโลกเนี่ยเหรอ
ไม่ไม่ใช่คุณไม่เคยไปไหนมาเออนี่ผมถึงผมถึงบอกว่าเวลามันมีกิจกรรมอะไรเนี่ยมันเกิดและคล้ายๆว่ามันเกิดแค่เกิดแรงจูงใจให้คนเนี่ยใช้เงินเยอะขึ้น
ผมผมก็ไปเที่ยวเคยไปเที่ยวฮะอาจารย์ก็เคยไปเที่ยวต่างกัน
เออก็คือก็นั่นน่ะสิเวลาคุณไปเที่ยวกับคุณอยู่บ้านเนี่ยคุณกินเท่ากันไหม
ก็ก็กินกินเท่าเท่าเท่าเดิมอะฮะอาจจะ
จ่ายเงินเท่าเดิมเหรอ
ไม่ไม่กินเท่าเดิมครับผมผมผมทานเท่าเดิมครับผมไม่ได้กินมาก
ไม่แล้วคุณจ่ายเงินเท่าเดิมเหรอ
อะไรนะฮะ
คุณจ่ายเงินเท่าเดิมเหรอ
ก็อันนี้ผมไม่แน่ใจไม่ว่าแล้วแต่ว่าบางทีถ้าถ้าทานที่บ้านก็
เออโอเคอันนี้นี่ผมจะอธิบายอีกแบบผมจะอธิบายอีกแบบ อย่างสมมติมีบอลโลก
ครับ
ปกติเนี่ย ผมอาจจะไม่เจอเพื่อนที่จะไปสังสรรค์ที่บาร์เบียร์อะ
อืม
ร้านอาหารที่เขามีเปิดบอลโลกไปเชียร์ด้วยกันอย่างเงี้ย
ครับ
ก็แทนที่คือผมถ้าถ้าถ้าเกิดผมถ้าผมไปดูผมก็ต้องจ่ายเพิ่มไหมต้องใช้เงินเพิ่มไหม
ก็ถ้าถ้าออกจากบ้านก็ต้องมีมีมีเงินเพิ่ม
เออก็นั่นน่ะแหละนั่นน่ะแหละนั่นน่ะแหละส่วนเพิ่มตรงนั้นน่ะมันมี
อ๋อครับครับครับ
เออ ส่วนคุณจะบอกว่าไม่ไม่ไปบอลโลกไม่ดูไปดูมันจะไม่ต้องไปเสียเงินไปทำอย่างนี้อันนั้นก็คิดไปเหอะ มันก็มีทั้งมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียในแต่ละเรื่องอ่ะคุณ
เอาครับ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 
นะโอเคนะ
ครับผมครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ทำไมเข้าใจอะไรกันยากจังวะ
คุณเอกสายสอง
คุณเอกครับคุณเอก